กราบคารวะท่านอาจารย์หมอเขียวที่เคารพค่ะ แล้วก็เจริญธรรมสำนึกดีมีใจไร้ทุกข์พี่น้องทุกท่านค่ะ ชื่อสิริรัตน์ก้าวหน้าวานิชอายุ สี่สิบสี่ ปี เป็นจิตอาสาคุดคุ้นเพิ่งปวารณาไปเมื่อเมื่อประมาณปลายเดือนที่แล้วอะค่ะ แล้วก็ จริงๆแล้วตื่นเต้นมากเลยนะคะ <laughs> ส่งการบ้านครั้งแรก ที่แม่ไก่อะก็จะเตือนอยู่เรื่อยนะคะเข้าหรือยังเซ็นชื่อหรือยัง ตามตลอดไม่รู้เป็นแรงเหนี่ยวนำหรือแรงผลักดันแต่กูว่าเป็นแรงเหนียวหนักเหนียวดันมากกว่าค่ะ <laughs> แล้วก็ตอนนี้ก็ศึกษา หลักสูตรแพทย์วิถีธรรมค้ำจุนโลกหกเดือน แล้วก็อริยปัญญาตรีเจ็ดปี แต่ไม่รู้ว่าสอบสัมภาษณ์กันเมื่อไหร่นะคะเพราะว่าไปดูแล้วมีสอบสัมภาษณ์แค่ไม่กี่คนไม่รู้ว่าจะได้สอบวันไหน แล้วก็วชชอีกค่ะลงจนงงไปหมดแล้ว <laughs> ส่งเอกสารไปให้พี่นิดหน่อยแล้วก็โอนค่าเทอมไปแต่ก็ไม่รู้ว่ายังไงต่อ แล้วก็วันนี้นะคะมีเรื่องที่จะมาส่งการบ้านคือทุกข์หายฉับพลันค่ะ ก็มีอยู่ว่าวันที่สิบหกมกราที่ผ่านมาเนี่ยค่ะเป็นวันครูใช่ไหมคะ ตอนนั้นครูยังไม่ได้ปวารณาตัวค่ะ แล้วก็ที่แม่ไก่ก็จะ เอ่อวิปัสสนาตั้งแต่เช้าจนสามทุ่ม ครูก็เลยเข้าไปเอ่อ อะไรนะเขาเรียกว่าอะไรที่เขาเข้าไปไหว้คารวะอาจารย์กันนะคะตั้งแต่เช้าจนถึง ตอนที่เขามีถึงตอนช่วงที่เอา กสิกรรมของแต่ละคนนะคะมาโชว์มาถวายอาจารย์นะคะอันนี้ก็นั่งอยู่ ที่พี่แม่ไก่ก็เอ่อวิปัสสนาอยู่แกก็เอาไงดีว่าจะไปเอาผักเราก็ปลูกตั้งเยอะ จะหมดเวลาแล้วคนก็ยกมือแบบเอาผักเอาอะไรมาถวายอาจารย์กันเยอะมากเลย ทีนี้เราก็เลย วิ่งไปถอนต้นหอมมาค่ะแล้วก็ยกมือ ยกมือจะพูดกับ พี่แม่ไก่คนละจอกันค่ะแยกกันคนละชนิดไปถอนมาเสร็จยกมือขึ้นพอยกมือเสร็จเอ๊ะทำไมมือเรายกลงหรือว่าเราไปโดนอะไรผิดหรือเปล่าก็ยกอีกยกไปอีกก็โดนยกลงอีกสุดท้ายก็คือไม่ได้ค่ะ <laughs> อาจารย์ดึกเกินค่ะก็เลยเออทำไมทำไมเราถึงไม่ได้วะหรือว่ามันเป็นเพราะเรายังไม่ประวารณาอะไรอย่างนี้หรือเปล่าหรือมันไม่ใช่กาละของเรา ทีนี้พี่แม่ไก่ก็เลยบอกเออไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวไว้เราปลูก กสิกรรมไร้สารพิษยังไงเราก็ทำอยู่แล้วค่ะเดี๋ยววันที่วันเกิดอาจารย์เราค่อยเอามาถวายอาจารย์อีกรอบแล้วกันค่ะอันนี้เราก็เลยเออค่อยโล่งค่ะแบบไม่ไม่เป็นไรครั้งนี้ไม่ได้ถวายอาจารย์ก็ไม่เป็นไรยังมีครั้งหน้าอยู่อีกค่ะ ก็ประมาณนี้ค่ะ
ค่ะอนุโมทนาค่ะ ยินดีกับการส่งการบ้านครั้งแรกนะคะ นับหนึ่งแล้วนะคะ นับหนึ่งที่เราใช่ไหมเราได้เริ่มแล้วก็จะมีครั้งที่สองสามสี่ต่อต่อไปนะคะนี่ในห้องนี้บางท่านยังไม่เคยส่งการบ้านสักครั้งเลยเหมือนกันนะคะ พระศิริรัตน์ส่งเอกสารมาที่
ส่งไป
อำนาจเจริญหรือว่ามุกดาหารคะ
เออ จำที่อยู่ไม่ได้
ที่ที่อยู่วิทยาลัยชุมชนใช่ไหมคะ
ที่ที่พี่นัดหน่อยให้ในห้องไลน์วชชอะค่ะ
ให้ให้ช่วงหลังใช่ไหมคะเพราะว่าช่วงแรกให้ที่บ้านแต่ช่วงหลังให้ที่วิทยาลัย
ใช่
จะได้ประสานไปเพราะว่ายังยังไม่เห็นรายชื่อขึ้นขึ้นมาใน
อ๋อ
ที่วิทยาลัยแจ้งนะคะเดี๋ยวเดี๋ยวประสานวันจันทร์อังคารให้ค่ะ ว่าเอกสารไปถึงหรือยังคะ
ได้ค่ะแล้ว แล้วอีก มีอีกอันหนึ่งค่ะไออริยปัญญาตรีเจ็ดปีอะค่ะที่สอบสัมภาษณ์อะค่ะคือไม่รู้ว่าต้องสอบวันไหน
ค่ะ สัมภาษณ์เข้าเรียนเหรอคะ
ใช่ค่ะที่มีสับแค่ไม่กี่คนใช่ค่ะ
ยังไม่ได้สอบใช่ไหมคะ อ๋อ การสัมภาษณ์เข้าเข้าเรียนเนี่ยก็ให้สัมภาษณ์ในช่วงของการส่งการบ้านนี้แหละค่ะ
อ้าวอย่างนี้ครูก็สัมภาษณ์ได้เลยใช่ไหมคะ
แต่ให้เรา แต่ให้เราเสนอว่าเราขอ สัมภาษณ์ ได้ค่ะ
อ๋อได้ค่ะนั่นคือขอสัมภาษณ์เลยดีกว่า
ค่ะ
ไม่รู้จะ
ก็
รบกวนเวลาท่านอื่นหรือเปล่า
ก็น่าจะพอได้นะคะเราสัมภาษณ์นะคะคำสัมภาษณ์ก็จะเป็น
ได้ ได้
ให้เราตอบคำถามค่ะ ตอบคำถามข้อแรกก็คือให้เราแนะนำตัวเอง พอสังเขปให้พี่น้องได้รู้จักเราชื่ออายุที่อยู่อาชีพหรือว่าเรื่องราวส่วนของเราที่สามารถที่จะเปิดเผยได้นะคะ
ได้
ค่ะเชิญเลยค่ะ
อ่า ชื่อสิริรัตน์ก้าวหน้าวานิชค่ะอายุสี่สิบห้าปี อยู่ที่จังหวัดนครนายกค่ะ ก็มีอาชีพ รับ รับเหมา ต่อเติมก่อสร้างทั่วไปอะค่ะ แต่ว่าที่มาเจอแพทย์วิถีธรรมเพราะว่าประสบกับปัญหา ในการทำงานนะคะก็เลย เจอทุกข์จึงเห็นธรรมอะค่ะ ก็ประมาณนี้ค่ะ
ทำไมจึงอยากเรียนสถาบันวิชชารามคะ
จริงๆก็ติดตามท่านอาจารย์มาตั้งแต่ปีหกสิบแล้วนะคะ แต่ก็ไม่ได้ปวารณาตัวสักทีเพราะว่าคิดว่าตัวเองยังไม่พร้อมอะค่ะ แล้วพอมา ตอนนี้ก็คิดว่าพร้อมแล้วค่ะก็เลยอยากเข้าเพราะว่ามันทำให้สุขภาพดีขึ้นแล้วก็จิตใจจากอารมณ์ร้อนก็เปลี่ยนแปลงไปอะค่ะ ก็คิดก่อนพูดมากขึ้นนะคะจากเมื่อก่อนนี่พูดไปโดยที่ไม่เคยคิดเลยค่ะพูดไปแล้วถึงมาคิดทีหลังแต่มันก็เอากลับคืนมาไม่ได้แล้วค่ะ
จะรักษาศีลห้าได้ไหมคะ
ได้ค่ะยินดีค่ะตอนนี้รักษาศีลห้าอยู่ค่ะ
จะรับฟังมติหมู่ได้ไหมคะ
ยินดีค่ะเพราะจะได้เอาไปลดอัตราตัวตนของตัวเองด้วยค่ะ
จะเสียสละทำงานฟรีได้ไหมคะ
ยินดีค่ะตอนนี้ก็ทำอยู่ค่ะ
ถ้าได้รับการอนุมัติให้เรียน ร่วมกับสถาบันวิชชารามนี้จะสังกัดเครือข่ายภาคไหนคะ
ภาคกลางค่ะ สวนป่านาบุญเก้าค่ะ
สวนป่านาบุญเก้านะคะภาคกลางค่ะ มีพี่น้องท่านใดจะถามเพิ่มไหมคะ พี่น้องไม่ถามนะคะงั้นเราก็มาฟังมติหมู่นะคะ มีพี่น้องท่านใดที่คัดค้านการสมัครเรียนสถาบันวิชชารามเป็นนักศึกษาอริยปัญญาตรีเจ็ดปีของคุณสิริรัตน์ก้าวหน้าวานิชยกมือได้เลยค่ะ ไม่มีนะคะพี่น้องยินดีต้อนรับให้มาเป็นนักศึกษาวิชชารามร่วมกันนะคะ
ค่ะ ค่ะ
หรือว่าเป็นนักศึกษาปีที่หนึ่งนะคะ
ค่ะ
ค่ะกิจกรรมของนักศึกษาก็ร่วมส่งการบ้านก็คือก็จะได้ทุกหลักสูตรแหละค่ะที่เราเรียนนะคะ ส่งทีเดียวก็ได้แต่ละหลักสูตรที่เราร่วมเรียนก็คือหลักสูตรอริยปัญญาตรีเจ็ดปีแล้วก็มีหลักสูตรของแพทย์แผนไทยวิถีธรรมค้ำจุนโลกหกเดือนด้วยใช่ไหมคะที่
ได้ ค่ะ ใช่ค่ะ
ตั้งใจเรียนค่ะ
แล้วก็ วิไลชุมชนด้วยค่ะ
ค่ะวิทยาลัยชุมชนด้วยนะคะซึ่งตอนนี้อยู่ในขั้นตอนการสมัครนะคะ
ใช่ค่ะ
วิทยาลัยชุมชนจะมีเปิดเรียนเดือนมีนาคมค่ะวันที่สิบสองมีนาคมเป็นต้นไปนะคะ
ได้ค่ะ
ค่ะค่ะ
ค่ะ
ค่ะอนุโมทนาค่ะ มาถึงกุ้งประภัสสรค่ะเชิญค่ะ